สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธน Wadee สองแปดเก้า Tarot รู้ดวงรู้จังหวะชีวิตเรามีสิทธิ์รู้ค่ะ รู้เร็วก็แก้ไขเร็วสำเร็จเร็วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตาม subscribe และแชร์กดกระดิ่ง และคอมเมนต์น่ารักน่ารักเล่าสู่กันฟังค่ะ ส่วนท่านใดยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งฝากกดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม คนโสดปักแรกเมษายนนี้ เดี๋ยวเรามาขอดูคุณก่อนเนาะคุณเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองนะต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ตื่นรู้นะคะ พร้อมจะเริ่มต้น พร้อมจะเรียนรู้ พร้อมจะก้าวย่างไปสู่ข้างหน้า นะคะ ไม่ว่าจะ มีอะไรยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ คุณพร้อมที่จะ ทำเพื่อตัวเอง คือต้องบอกว่ามันอาจจะมีบ้างในบางช่วงบางตอนที่คุณมีความนึกถึงความทรงจำดีๆกับใครบางคนที่เคยรักเคยชอบเคยผูกพัน แต่ท้ายที่สุดอะคุณเป็นคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณถามว่ามีคน อยากที่จะเข้ามาคุย หรือได้พบปะ หรือมีใครพยายามจะเข้ามาในชีวิตคุณไหม ก็ต้องบอกว่ามีทางสื่อโซเชียลบ้างล่ะนะคะ ก็มีคนสนใจแอบส่องแอบมอง อาจจะเป็นคนเก่าๆ คนคุ้นเคยเดิมๆที่เคยรู้จักมักจี หรือแม้กระทั่งว่าคนตัวเป็นๆที่อยู่ใกล้ตัวคุณ อาจจะเป็นคนรอบตัวคนอายุน้อยกว่านะคะ รุ่นน้องลูกน้อง หรือลูกค้า หรือเวลาที่คุณเดินทางไปไหน คุณมักจะเป็นที่จับจ้อง เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนพูดจาดี แล้วก็น่าเชื่อถือด้วยคำพูดของคุณนะคะ แพรวๆ เฉลียวฉลาด เก่งทุกด้าน รู้หลายๆเรื่องรอบด้าน แล้วเป็นคนที่มีความน่านับถือ มีแรงขับเคลื่อนที่ดี แล้วก็มีความเป็นมิตร เอื้ออาทร ใจดี บวกกับคุณเองนะคะ ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง คุณมีความสุข มีความรื่นรมย์นะคะ ใครอยู่ใกล้คุณ ใครมองมาที่คุณ ก็รู้สึกว่า มันสบายตา มันสบายใจ มันดูเป็นสุขนะคะ แล้วคุณเองก็เป็นคนโสดที่แสดงตัวเองอย่างชัดเจนว่าคุณโสด โสดแบบดี โสดแบบมีความสุข โสดแบบสบายๆด้วย ซึ่งนะคะ พลังงานของคุณถ้าถามว่ามันพร้อมกับความรักไหม มันก็มีคนอยากจะมายื่นความรักให้กับคุณนั่นแหละ มีคนหยั่งเชิงคุณอยู่ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั้นยังมีความรู้สึกว่ายังรักในความโสดของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ย คนเดิมๆ คนมักจีคนเก่าๆเนี่ย เขาเป็นอย่างไร เขามีอิทธิพลต่อใจคุณไหม หรือเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาตัดคุณไม่ขาดเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็คือพฤษภกันย์มังกรหรือเป็นชาวสิงห์ก็ได้นะคะ ทีนี้คนเก่าๆของคุณเดิมๆของคุณเนี่ย คือคนคนนี้ต้องบอกก่อนว่า คนคนนี้ไม่ค่อยพูด แทบจะง้างปากก็ไม่ค่อยพูด แต่ถามว่าเขาเป็นคนที่ คิดยังไงกับคุณ ในความคิดในความรู้สึกเนี่ยเขายังนึกถึงคุณอยู่เสมอนะคะ ยากเอาออกจากหัว บ่อยครั้งที่เขากังวลแต่ถามว่าเขาอยากจะกลับมาไหม เขาตัดคุณไม่ขาดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะกลับหรือไม่กลับเนี่ย ตอนนี้คิดถึง คิดถึงมากๆนะคะ อาจจะมาทางโทรจิต ตัวคนคนนี้เองอาจจะเป็นกังวล คิดมากในเรื่องของคุณ และช่วงนี้เขายิ่งมีความรู้สึกว่าพลังงานของคุณมันล้นเหลือ มันทำให้เขาวนเวียนคิดถึงแต่เรื่องของคุณ คือเขาอยากจะอยากจะเอาชนะความรู้สึกตรงนี้ พยายามที่จะข่มความรู้สึกเอาไว้ คือคุณมีอิทธิพลต่อใจต่อความรู้สึกต่อความนึกคิดหรือการเป็นอยู่ของเขามากตอนเนี้ย คนคนนี้จะจะคิดถึงคุณหรือมีความระส่ำระสายตอนกลางคืนหรือตอนที่อยู่คนเดียว เขาจะคิดถึงคุณทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียวนะคะ เงียบๆ ไม่ว่าเขาจะอะนั่งคิดอะไรอยู่ทำงานอยู่หรือกำลังจะนอนในยามพลบค่ำหรือยามกลางคืนนะคะ เขาจะนึกถึงคุณมากๆ แล้วจะถามว่าเขาวางแผนไหม แอบคิดอยู่เหมือนกัน ว่าจะเอายังไงดี คือมันลืมไม่ได้มันตัดไม่ขาดนะคะ คนคนนี้ต้องบอกเลยว่า หน้าที่การงานเขาก็โอเคนะคะ ในระดับหนึ่ง แต่เวลาที่เขาแสดงออกเนี่ย เขาจะคีปคูลเขาจะนิ่ง สุขุม นิ่งๆ พูดน้อยนะคะ เป็นคนเข้มแข็ง แต่ข้างในอ่อนไหวมาก แล้วก็ยิ่งเวลาที่ นึกถึงเรื่องของคุณ เขาจะค่อนข้างแบบ อ่อนไหวแบบว่า ระส่ำระสายเลยทีเดียวถึงขั้นกับว่าเอาเก็บมาคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ มีการวางแผน มีการคิดถึงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการ take action ของเขาในช่วงนี้ มันจะมาสู่คุณไหม มาถึงคุณในรูปแบบไหนนะคะ ดูการกระทำหน่อย ตัวเขาเองอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาได้ ได้ตกผลึกความคิด ได้เข้าใจในความเป็นจริง ได้ balance ตัวเองมากขึ้นที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนคิดมาก เป็นคนขี้กังวล เป็นคนไม่ค่อยพูด เป็นคนครึ่งครึ่งกลางๆในการแสดงออก คือดูแล้วไม่รู้จะเอาอยัางไงกันแน่ที่ผ่านมา มันอาจเลยทำให้คุณกับเขาหรือเธอคนนี้แคล้วคลาดกันไป นะคะ แล้วก็ทำให้เขาเองนั่นแหละที่มานั่งเสียดาย ทีเนี้ย คือตอนคิดก็คิดดีนะ คือคิดดีเลยแหละว่าอยากจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ อยากจะขอเป็นแฟน อยากจะคบหาแบบคอมมิตเมนต์ เอาจริงเอาจังถูกต้องเปิดเผย แต่พอจะให้ทำจริงก็ไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่นะ เขายังมีความกังวลความกลัว ความประหม่านะคะ คือก็ยังแบบ คือคือคิดถึงมากชอบมากรู้สึกรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่รู้สึกว่าอยากอยากทำอะไรให้มันดีงามให้มันถูกต้องให้มันดูเป็นผู้ใหญ่ให้มันแฟร์แฟร์กันทุกฝ่าย ตอนคิดดีแต่พอใช้ทำปุ๊บเริ่มแบบเข่าอ่อน เริ่มไปไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนคนนี้ก็อาจจะ คิดมากอยู่กำลังรวบรวมความกล้าอยู่ แต่ถามว่าความรู้สึกมาไหมส่งโทรจิตมาก่อน ความรู้สึกมาก่อน ถ้าคุณมีเซนส์คุณรับรู้ได้ คุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้คือคนที่ตรงใจของคุณคือคนที่คุณนึกถึง และคุณก็ยังรู้สึกถึงเขาอยู่ แม้ว่าคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ ภูมิใจมีความสุขกับความโสดของตัวเองแล้วก็ตาม คนคนนี้จะมาขอเริ่มใหม่กับคุณ คือการมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมาทางไหน น่าจะมาในลักษณะที่ว่า ส่งความรู้สึกมา อาจจะมาในแนวตัวเป็นๆหรือการทักทายเข้ามา แต่ดูแล้วอาจต้องใช้เวลาหน่อยนะ ต้องให้เขารวบรวมความกล้านิดหนึ่ง เขามีความประหม่าค่ะ มีความกังวล มากถึงมากที่สุด แต่เขามาครั้งนี้มาขอเริ่มต้นใหม่ เพราะเขารู้ ไม่รู้คุณรู้หรือเปล่า ไม่รู้เขาคุณจะเอาเขาหรือเปล่า เขาก็ยังไม่รู้ แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วอยากที่จะแบบ เริ่มต้นกันจริงๆ คบกันจริงๆ แบบ ดูแลกันจริงๆนะคะ มีความรู้สึกว่า มันมันใช่สำหรับเขาแล้ว แต่ทีนี้มันก็อยู่ที่คุณเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ถ้าเขาทักมา ถ้าเขามาหรือคุณนึกออกแล้วว่าเขาคนนี้คือใคร มองดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันดีไหมนะกับคนเนี้ย อ่า มันคือคนในความรู้สึก มันคือคนในหัวใจอะนะคะไม่เคยลืมกันได้ มีการถามถึงกันบ้างนะคะ ปะปรายในอดีตที่ผ่านมา ดีไหม กลับมาคราวนี้นะคะ ถ้าได้ชัดเจน ถ้าถ้ามาในลักษณะที่ว่าไม่หลบหลบซ่อนๆ ไม่แบบครึ่งครึ่งกลางๆ ประมาทจนเกินไป แสดงออกชัดเจนถือว่าดี จะมีความคลั่งรักหลงไหลได้ปลื้มกันมาก รู้สึกดีต่อกันมากนะคะ จนใครๆอิจฉาหรือใครๆต้องถามว่า เอาสรุปแล้วกลับมาคบกันเหรอ เป็นแฟนกันแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความ มีความ มีสัญชาตญาณ มีเซนส์ที่สื่อถึงกันได้ แอบคิดถึงกันแต่ไม่พูด ไม่บอกกัน เนิ่นนานแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าใช่ในความรู้สึก เพียงแต่ว่าใช่ในความรู้สึกแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันต้องรอการ take action จากเขาหรือคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีความหลงไหลคลั่งไคล้กันมากๆ จะรู้สึกตกหลุมรักกันเวอร์วัง ตัวติดกัน ถ้าได้กลับมาดีกันนะคะ จะลุ่มหลงใน สิบแปด บวก ถ้าสมมติว่ามี แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นอะไรที่ตามอกตามใจนะคะ อยากได้อะไรให้หมดประมาณว่าพร้อมที่จะมอบตัวมอบหัวใจให้หมดเลย คือแบบประเภทที่ว่า หลงไหลคลั่งไคล้แบบจนอย่างคาดไม่ถึง ไม่คิดว่าโอ้โหจะจะแบบ จะใจดีกับเราขนาดนี้ จะตามใจเราขนาดนี้ จะยอมทุกอย่างขนาดนี้ ถึงขั้นคลั่งรักมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าคนเก่าคนนี้มาแล้วทิศทาง นะ ทีท่าหน่วยก้านไม่ดี ประเภทที่ว่ามาแล้วก็ไม่ชัดเจน ครึ่งครึ่งกลางกลางมาเหมือนอย่างเชิง นั่นหมายความว่าแนวโน้มเขาอาจจะไม่ได้ดูคุณคนเดียว แต่มาเพราะใจมันสั่งมา แต่การกระทำอาจจะยังทำไม่ได้ ให้ระวังจุดนี้ด้วยส สกรีนให้ดี สแกนให้ดี เพราะคนคนนี้ต้องบอกว่าพลังงานมันหลากหลาย ทุกคนอาจจะเจอไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ความเจ้าเสน่ห์ ไอ้ความอะไรก็แล้วแต่ถึงเขาจะรู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหน แต่พฤติกรรมนิสัยมันคงต้องดูกันให้ยาวๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำ เอ่อ ขอข้อควรระวังดีกว่า มันมีอีโก้ มันมีความกักกักกันอยู่นะ มันมีความแบบยึกยึกยักยักไม่แสดงออกอะ จริงๆก็ชอบกันนั่นแหละ ถ้าชอบนะ มีโอกาสได้เริ่มต้นค่ะ ถามว่าดีไหมดี แนวโน้มทิศทางเป็นไปได้ดี ถ้าเปิดใจแล้วไม่มีความทิฐิจนเกินไป ไม่มีความอีโก้แบบว่า ว่าเธอไม่พูดฉันก็ไม่พูด อ่า แล้วสรุปแล้วเธอจะเอายังไง คือไม่มีใครแสดงออกหรือแบบไม่มีใครเปิดประเด็นอ่ะ ถ้ากลับมาเนี่ย แนวโน้มอาจจะยังครึ่งครึ่งกลางกลางงงๆกันอยู่ว่า อ้าว กลับมาทำไมอ่ะ มาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่พอถ้าได้คุยกันจริงๆ แล้ว เอ่อ รื้อฟื้นความทรงจำในด้านที่ดี แล้วก็เดินหน้าเริ่มต้นตกลงกันได้ เปิดเผยต่อสาธารณะแบบจริงจังให้เพื่อนฝูงหรือสังคมรับรู้ว่ากำลังดูๆกันอยู่เนี่ย แนวโน้มไปได้ดี ค่อยๆดีค่ะ แต่ถ้าข้อควรระวังก็คือเรื่องอีโก้ เรื่องความไม่แน่ใจ หรือใครบางคนมีทางเลือก สองทาง แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไง หรือความสับสนก็คือว่า เอ๊ะ เขาจะชอบเราไหม หรือตัวคนคนนั้น คนเก่าของคุณอาจจะมองว่าคุณมีใครอยู่หรือเปล่า เขาเป็นตัวเลือกอยู่หรือเปล่า มันระวังแค่ตรงนี้ แต่แนวโน้มถ้าเปิดใจ ถ้าเริ่มต้นคุยกันนะคะ แล้วก็ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ ใช้ความมีวุฒิภาวะ หรือประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา มาปรึกษา มาคุยสู่กันฟัง คือแนวโน้มมันคงไม่ได้มาหวานหรอก จะเป็นในลักษณะที่ว่ามาเล่าประสบการณ์ การสำความสำเร็จสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตมาแชร์ แล้วปรากฏว่าประสบการณ์ชีวิตมันคล้ายคลึงกัน เคมีเข้ากันคลิกกัน ก็เลยส่งเสริมเกื้อกูลคุยกันยาวเลยค่ะทีนี้นะ ถ้าถามว่าระวังอะไร ระวังอีโก้ ระวังความสับสน ระวังความไม่แน่ใจ ระวัง ใครบางคนมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอ่อ ทีนี้นะคะ มาดู คำแนะนำของคุณสำหรับคนนี้แล้วกัน คือให้ดูให้แน่ว่าเขาโสดจริงไหมนะคะ ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ คุณต้องซีเรียสในเรื่องของรักซ้อน ถ้ากรณีที่เขาเจ้าชู้หรือเจ้าเสน่ห์หรือมีคนคุยเยอะหรือเจ้าคารมแล้วพราวเสน่ห์มากๆ แล้วมีคนโน้นคนนี้เนี่ย อันนี้ต้องให้คุณตัดขาดเด็ดขาด คุณต้องชัดเจนในตัวเองว่าคุณโสด คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่ได้เดือดร้อน เพราะฉะนั้นการที่คนเก่ากลับเข้ามาคำแนะนำคือ มันต้องโสดเท่าเทียม ต้องโสดดีมีคุณภาพ พรีเมียม เกรดพรีเมียมเหมือนกัน จะมาโสดครึ่งครึ่งกลางๆ แอบคุยแอบซ่อนไม่ได้ค่ะ นี่คือคำแนะนำ เพราะฉะนั้น ความจริงคือความจริง ต้องคลีนต้องเคลียร์ แฟร์สำหรับคุณ ถ้าสมมติเขามีใครหลายคนในอดีตที่ผ่านมาหรือมีคนมารุมมาตุ้มห้อมล้อมมี เอฟ ซี เยอะ เขาถ้าจะเริ่มต้นกับคุณ อะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ที่มันเกิน จำเป็นบุคคลที่สามต้องไม่มี เพราะไม่งั้นแนวโน้มคุณตัดขาดแน่นอนนะคะ ประมาณนี้คนเก่าๆอยู่ที่คุณแล้วว่าใช่คนที่ตรงใจของคุณหรือเปล่า ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วคนปัจจุบันในปัจจุบัน คนใหม่ๆในอนาคตล่ะ แนวโน้มเป็นอย่างไร คนใหม่ๆนะคะ มีแนวโน้มจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน จะเป็นคนที่ผ่านการแต่งงาน มีครอบครัวหรือกำลังจะแต่งงานแล้วผิดหวังเสียใจหรือไม่สมหวัง หรือกำลังจะมั่นหมายคอมมิตเมนต์ใดๆก็ได้ ประ ประเภทเป็นคนที่มีแผลใจมาก่อนนะคะ แต่คนคนนี้เขา เขาเริ่มใหม่ได้ โอเค เขาอาจจะเก็บความเจ็บปวดไว้ข้างในลึกสุดใจมากๆ แต่ถามว่ายังมีแผลความกังวลความกลัวที่จะ ที่จะเข้ามาหาคุณมีไหมมี แต่เป้าหมายของเขาคือการมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกมีอะไรถ้าทำได้มีได้ก็ว่ากันไป ทีเนี้ยคนคนนี้อยากจะเริ่มใหม่ แต่เขาก็ต้องการ คนที่ ตอบโจทย์ คนที่พร้อมที่จะให้เวลาพร้อมที่จะเข้าใจว่านี่คือการเริ่มต้นของคนมีแผลใจ ต้องการคนมาฮีลลิ่งด้วยนะคะ คนคนนี้เวลาที่เขาเจ็บปวด ความทุกข์ความเสียใจเขามักจะไม่ค่อยเล่า เขาจะเก็บไว้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรถาม ให้เขาเล่าเอง เขาสบายใจ เดี๋ยวเขาคลีนตัวเองได้ เขาเล่าเอง เขามีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนไว้ นั่นคือความทุกข์ ความเจ็บปวด ความเสียใจ เวลาที่เจอคุณ เขาก็จะแสดงออกในลักษณะที่ว่า happy fresh สดชื่น โน่นนั่นนี่นั่น พร้อมคุย อาจจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันกับคุณ หรืออายุน้อยกว่า แต่เขาอาจจะผ่านประสบการณ์ความรักที่เจ็บปวดแสนสาหัสมาแล้ว แบบ เจ็บมาก ยาวนานมากนะคะ ทีเนี้ยเขาอาจจะแอบส่องแอบมองแอบดูคุณอยู่ด้วยความกังวล แต่ก็มีความคาดหวังตามจินตนาการหรือความใฝ่ฝันในชีวิตว่าอยากมีครอบครัว อยากแต่งงาน อยากมีความสุขเป็นขั้นพื้นฐานในชีวิต เป็นคนมีคู่มีครอบครัว เหมือนคนปกติทั่วไป นี่คือเป้าหมายความคาดหวังในความรักของเขา แต่ไอ้แผลใจน่ะ ไม่ใช่ว่าเขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ไม่ใช่ แต่หมายความว่าแผลที่มันเจ็บอยู่เนี่ย กลัวจะเจ็บอีก แต่อยากเริ่มต้นไหม ก็อยากจะเริ่มต้นแล้วเขากำลังจะให้โอกาสตัวเองนะคะกำลังแอบมองแอบซุ่มแอบส่อง หาทางเข้าหาคุณอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการ take action ของคนคนนี้ยังไง คิดไปหลายทางมาก มีความพยายามในการคิด คือพอคิดแล้วก็ไม่ทำ เพราะไม่กล้า แต่ถามว่าสุดท้ายจะทำไหมทำ อาจจะเอางาน เอาภารกิจเข้ามา หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบมาชวนคุย คือแรกๆเนี่ยคิดหลายวิธีแหละ เขาเขาค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่านนิดหนึ่ง คือมีความพยายามมากจนเกินไป จนเป็นความเกรงเป็นอะไรแบบ มันมีหลายวิธีอันนั้นนี้ไหมดีไหมจะเข้าหายังไงจะยังไงจะยังไงดีหรือคุณมีคนอื่นไหม คืออันโน้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ดี สุดท้ายแล้ว สรุปได้ก็คือว่าอะคือวางความกังวลลงแล้วเขาจะค่อยๆเข้าหาคุณ คนคนนี้นะคะเขาก็เป็นคนที่ถ้าเขาไม่มีแผลหรืออะไรหรือเขารักษาแผลดี เขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่น่ารักที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขหรือเป็นคนมีเสน่ห์แต่ด้วยความที่เขามีบาดแผลทางจิตใจมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะ มองคนที่เข้ามาห้อมล้อมตัวเขาไม่นับคุณนะคะ หมายถึงคนอื่นๆที่มาสนใจเขาเนี่ย เป็นเหมือนภาพลวงตาเป็นภาพหลอนที่เขายังกังวลแล้วไม่กล้าที่จะไปไปไปเกี่ยวข้องตรงนั้น หรือไปเปิดใจตรงนั้น แต่กลับเป็นคุณเนี่ยเขากลับรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นๆ อาจจะเป็นพลังงานหรือความโสดอันทรงเสน่ห์ของคุณที่ส่งอิทธิพลต่อใจเขาก็ได้ คนอื่นๆเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าก็เหมือนเหมือนกัน แต่คุณไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน และเขามีความรู้สึกว่าเขาต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว เพราะไม่งั้นคุณกับเขามันจะแคล้วคลาดกัน แล้วเขาก็ไม่อยากผิดหวังอีก เขาจะพยายาม ความพยายามของเขามันไม่ได้มีความหวานแหววอะไรสวีทอะไรหรอกค่ะ มันจะเป็นอะไรที่อาจจะดูแบบจริงจังสุภาพ มาแบบเป็นการเป็นงานมาแบบ formal อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็น่ารักดีค่ะ ลองให้โอกาสเขาดู อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อน ก่อนจะให้โอกาสลองดูก่อนว่าดีไหมนะ เวลาเป็นตัวช่วย อ่า มีโอกาสเป็นรักแรกพบ first impression ได้ มีโอกาสเป็นรักแท้ มีโอกาสเป็นคู่ที่เกื้อหนุนเกื้อกูล เอื้ออาทร support กัน support ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเงินเสมอไป อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจที่ได้ดูแล take care หรือคุณอาจจะได้ไปเยียวยาดูแล เป็นกำลังใจให้ คือตรงเนี้ยต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยถามว่าดีไหม แรกๆนะคะ ถูกอกถูกใจโดนใจดีนะคะ แต่พอสักพักไปภารกิจเยอะงานเยอะ ระวังขาดความเข้าใจทีแรกเหมือน เออมีเวลาให้กันคุยกันเยอะแยะ เหมือนมาดูแล take care กัน ไม่ว่าคุณจะเยียวยาเขาหรือเขาเองก็มารับการบำบัดจากคุณ แล้วก็คุยกันเล่าสู่กันฟังที่แรกอาจจะมีเวลาให้กัน ดูราบรื่นดู smooth พอสักพักหนึ่งงานเข้า งานเข้าคืออะไรภารกิจโปรเจกต์มา หน้าที่มาทีเนี้ยระวังในเรื่องของ คืองานเข้าในที่เนี้ยมันไม่ใช่ในเรื่องของมือที่สามเรื่องชู้สาวแต่เป็นเรื่องของภารกิจการงานพอทีแรกมันทำท่าความสัมพันธ์กำลังจะไปได้ดีอ้าวงานมาพองานมาปุ๊บงานเต็มมือทีเนี้ยก็ไปแก้ปัญหาเรื่องงานก็จะกลายเป็นว่างานมาแย่งความสุขมาแย่งเวลาไปเพราะฉะนั้น การคบกันครั้งนี้อ่ะคบกับคนมีแผลใจก็ต้องเยียวยากันไปถ้าคุณไหวถ้าคุณเข้าใจแล้วเห็นใจแล้วเอ็นดูเมตตาในตัวคนคนนี้อ่ะดูแลกันไปและต้องเข้าใจว่าเขาก็งานเยอะภารกิจเยอะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกินตัวอาจจะเป็นตำแหน่งหรืออาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่เขาต้องแบกรับตั้งแต่อายุยังน้อยหรือทำมาก่อนหน้านี้แต่ก่อนหน้านี้ก่อนตอนที่มาให้คุณเยียวยาเนี่ยเขาอาจจะมีเวลาพอสมควรถึงได้มาขอเปิดใจกับคุณพอเปิดใจได้กำลังดีกำลังไปได้ดีเหมือนเรือกำลังแล่นฉิวอ้าวพายุมานั่นคืองานเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเปลี่ยนไป แนวโน้มดีไหม อยู่ที่ใจค่ะว่าเข้าใจหรือเปล่าอ่ะบ้างานก็ดีกว่าบ้าอย่างอื่นถูกไหมอาจจะไม่มีเวลาแต่มันก็ดีกว่าการมีบุคคลอื่นถูกไหมคะเขาเป็นนักแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกเวลามีอะไรเครียดๆก็อาจจะไม่เล่าอาจจะไม่เล่าให้ฟังทีนี้เกรงว่าคุณจะเข้าใจผิดเดี๋ยวเรามาดูข้อควรระวังหน่อยเนาะว่าคนใหม่คนนี้คนปัจจุบันคนนี้ มีอะไรที่ต้องระวัง คือจริงๆอ่ะตัวคุณเองอ่ะมันชิลมันพราวเสน่ห์อยู่แล้วว่าไม่เห็นมีอะไรต้องระวังเมื่อกี้ที่กล่าวไปแค่เกริ่นไว้ล่วงหน้าเพราะคนเราเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแต่จริงๆหายไปทำงานระวังไม่มีเพียงแต่ว่าขอให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนดีกว่านะคะตัวคุณเองมันสมบูรณ์ในแบบของคุณดีที่สุดในแบบของคุณอยู่แล้วทำใจให้ร่มให้สบายให้หนักแน่นให้มั่นคงคุณไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล เพราะคุณมีคุณภาพดีนะคะพื้นฐานแน่นใจคุณสบายคุณพร้อมคุณอยู่ได้ถ้าเขาไม่ว่างคุณก็อยู่ดูแลตัวเองได้เพราะถ้าคุณไม่แข็งแรงไม่ดีขนาดนี้เขาคงไม่แบบคุณเยียวยานั่นหมายความว่า เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะโดนจัดสรรจากเบื้องบน ขอให้คุณวางเป้าหมายชัดเจนหรือคุณน่ะตัดสินใจได้ว่าคุณจะคบคนคนนี้แล้วก็ปล่อยทุกอย่างมันทำงานให้มิตรภาพให้ความสัมพันธ์ให้หัวใจให้เวลาให้การกระทำมันเป็นตัวพิสูจน์เพราะยังไงคุณก็แค่ทำหน้าที่ของคุณให้ดีเพราะคุณดีอยู่แล้วแต่คนที่หนักอ่ะน่าจะเป็นฝั่งทางโน้นที่เขาคนใหม่เนี่ยที่เขามาชอบคุณ คุณมีความเป็นคู่บุญคู่บารมีกันมีการเกื้อหนุนกันตัวคุณเองไม่ได้ลำบากอะไรค่ะคุณอยู่ในจุดที่มั่นคงฐานที่มั่นคุณดีนะคะใจคุณก็แน่นนะคะทรงพลังอยู่แล้วนะคะไม่มีอะไรมามาทำให้คุณไม่สบายใจได้เพียงแต่ว่าระวังในเรื่องของการไม่ค่อยมีเวลาหรือการเข้าใจกันบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปนิดหนึ่งก็อาจจะทำให้ความรู้สึกมัน drop ลงไป ดีอยู่แล้วค่ะ คืออาจอาจจะมองดูว่าสิ่งที่เขาเป็นมันอาจจะเป็นบททดสอบ คือคนเรานะคะ ต่อให้มีพลังงานที่เคมีที่ตรงกันเข้ากัน เยียวยาเกื้อกูลเมตตากันได้อย่างไร มันไม่มีอะไรโรยไปด้วยกลีบกุหลาบทุกเรื่อง ทุกอย่าง ทุกทุกเวถูกไหมคะ แต่มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าทดสอบนิดนึงว่ายังรักกันจริงหรือเปล่า เมตตากันจริงไหม จะเคียงข้างกันไปตลอดทางหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับคนใหม่ๆกันว่า คุณควรจะทำอะไร คือจริงๆมันก็ดีอยู่แล้วนะเมื่อกี้ก็เหมือนคำแนะนำเหมือนไม่ต้องระวังอะไร แต่ว่าเราเพิ่มเติมเป็นหน่อยนะคะ ความคาดหวัง ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือความอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลดทิฏฐิมานะความคาดหวังบางทีเวลาที่คุณทำอะไรสำเร็จไปแล้ว คุณคุณมีความมั่นคงในจิตใจในชีวิตคุณทำได้นึกออกไหมคุณทำได้พอคุณทำได้ปุ๊บอีกฝั่งหนึ่ง คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่เขายังทำไม่ได้เท่าคุณ แต่คุณจะมีความรู้สึกว่ามันไม่เห็นจะยากเลย คนเราก็ต้องเอ่อฝึกฝนโน่นนั่นนี่นั่นพัฒนาทำอย่างโน้นคิดอย่างนี้ นั่นมันคุณไงคุณผ่านจุดนั้นมาแล้ว คุณเก่งแล้ว คุณสตรองแล้ว ถูกไหมคะ คุณเอ็กซ์เพรสไปแล้ว แต่เขาอยู่ในช่วงที่ต้องอ่ะจิตใจก็ยังซ่อมแซม การงานก็ยุ่งเหยิง เพราะฉะนั้นคุณเป็นคลังแสงกำลังสำคัญ คุณเป็นจักรวาลของเขาก็ได้นะคะ ไม่ใช่โลกละ เป็นจักรวาล เพราะฉะนั้นให้คำแนะนำคือนะคะ ลดความคาดหวัง ลดความเซ็ง ความน้อยที่เขาไม่ได้ดั่งใจ ทำหน้าที่ของคุณให้ดี นั่งรอสวยๆหล่อๆไป อาจจะต้องใช้ความอดทนบ้าง แต่ท้ายที่สุดคุณและเขาหรือเธอคนนี้จะได้เป็นคู่เป็นแฟนกันนะคะ ได้คอมมิตได้ชัดเจนกัน บททดสอบมีเป็นธรรมดาของคนเก่งของคนที่มีความพร้อมพลังงานดีๆ มันต้องมีทดสอบหน่อย ทองแท้จะแพ้ไฟหรือเปล่า ไฟก็คือการทดสอบเนาะจากเบื้องบนจากเหตุการณ์จากสถานการณ์จากความคิดจากระยะทางใดๆก็ตาม แล้วออกมาดีคุณกับเขาจะเป็นทั้งคู่เป็นคู่มิตรกันอุปถัมภ์กัน เป็นปรึกษาหารือกันได้ รักกันได้ เคียงข้างกันได้เสมือนเพื่อน เป็นบัดดี้เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอ่ะบทสรุปกันหน่อยว่าเดือนนี้ เอ้ยไม่ใช่เดือนนี้ ครึ่งเดือนนี้ยังไงนะคะ บทสรุปคนโสดที่ตกผลึกความคิดประหนึ่งเพชรเม็ดงามที่โดนเจียระไนแล้ว ความสุขความสมหวังงานเฉลิมฉลอง ถ้าไม่มีงานเฉลิมฉลอง มันก็ฉลองในใจว่ามันได้แบบได้จุดพลุอ่ะ มันสำเร็จมันมีความสุขสิ่งใดที่เคยไม่ดีไม่ใช่ สิ่งแย่ๆนะคะ ประสบการณ์ที่มันเคยผิดหวังเสียใจ เราไม่มองว่าเป็นความล้มเหลว มันคือบทเรียนหนึ่งเนาะ มันได้จบได้สิ้นได้ล้มหายตายจากได้เริ่มต้นใหม่แบบมีสีสัน แบบชิลแบบสบายอยู่ที่คุณวางแผนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณแล้วทำมือให้ว่างๆไว้ ถ้ายังไม่อยู่ในมือทำมือให้ว่างไว้ แล้วเดี๋ยวโอกาสสิ่ง ดีๆจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าอยู่ที่คุณเลือกสรรแต่ได้เริ่มต้นแต่อยากให้ลดความคาดหวังอย่าเอาความผิดหวังความเสียใจไม่ว่าของเขาหรือของคุณมาเป็นตัวกำหนดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่จงปล่อย flow ให้มันเป็นไป flow with the flow ค่ะให้มันไหลไปมันสายน้ำให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเพียงแต่เราทำหน้าที่ของเราทำใจของเราให้ดีและทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามที่มันควรเป็น นะคะสิ่งที่ผ่านไปแล้วมันก็จะจบจริง สิ่งที่มันดีมันก็กำลังจะเข้ามาและมีความมั่นคงด้วยนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะหยุดอยู่ที่กันและกันเพราะเป็นคนที่มีค่าของกันและกันมีบททดสอบบ้างตามธรรมชาตินะคะนี่คือบทสรุปขอดูสารจากเบื้องบนอีกนิดหนึ่ง แหมนะคะเจริญก้าวหน้าเติมเต็มเป็นสายเปย์เป็นข่าวดีเป็นของขวัญของกันและกันรักแน่นจริงจังในกันและกันเห็นคุณค่ามีความห่วงกันแอบหวงแต่ไม่แสดงออกประเจิดประเจ้อแต่มีความ รู้สึกเห็นคุณค่าในกันและกันรู้สึกว่าตัวเองโชคดีเขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีคุณก็รู้สึกว่าคุณโชคดีความสัมพันธ์นะคะบอกได้เลยว่าพัฒนาอย่างรวดเร็วแม้จะมีบททดสอบแต่ อย่างที่บอกล่ะค่ะคนมันใช่ ไม่ว่าจะทดสอบแบบไหนมันก็ผ่านไปได้ อยู่ที่คุณแล้วและก็อยู่ที่เขาจะพัฒนาไปกับคุณได้มากน้อยช้าเร็วแค่ไหนแต่ละคู่แต่ละคนหยุดอยู่ที่กันและกันมีความห่วงกันมีความแอบคิดถึงมีการเก็บกอดกันไว้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอาจจะเป็นสายเปย์ของกันและกันเปย์หัวใจเปย์ความรู้สึกนะคะเปย์เวลาให้กันด้วยถ้าทำได้เต็มที่มีโอกาสเป็นครอบครัวเป็นคู่กันเฉลิมฉลองสมหวัง กันซะทีเดียวนะคะก็ จบแล้วเป็นกำลังใจให้นะมีข่าวดีแล้วนะคะ หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้เป็นกำลังใจเนาะก็ฝากกดติดตาม subscribe และแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดแล้ว กดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์แล้วนะคะ subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในท้ายที่สุดนะคะคุณคนโสด บางทีการที่เรานะคะดูแลตัวเองให้ดีเคารพรักให้เกียรติตัวเองมากๆคนที่ใช่คนที่ดีโอเคเขาอาจจะยังไม่มีความพร้อมเท่ากับเราแต่คนที่บารมีศีลเสมอใกล้เคียงมาเกื้อหนุนเกื้อกูลก็จะเข้ามาดังนั้นแล้วเริ่มต้นความสุขความสำเร็จ อันทรงพลังที่ตัวเรานะคะก็ขอให้โชคดีเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ